ผมลองใส่ด้วยไตรโคเดอร์มาเนาะ นะครับไตรโคเดอร์มา แล้วเดี๋ยวจะมีตัว อันนี้ด้วย อีกอันนึง ก็คือ นี่คือ อันนี้นะครับคืออะไรใครทราบ ใครทราบอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเดี๋ยว ชื้นความชื้นเกิน <laughs> ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ เนาะอย่าเพิ่งใส่เยอะ อะไรเอ่ยมีใครทราบไหมครับที่ใส่ไปเมื่อสักครู่ มีใครทราบไหมครับที่ใส่ไปเมื่อสักครู่ สุดยอดครับผมคุณธนกิจ คุณธนกิจใช่ ครับเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินเนาะไตรโคเดอร์มาจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อรา นะครับการกำจัดเชื้อราในดินนะครับ ดินเราอาจจะมีเชื้อราอยู่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ตัวต่อมาที่เราจะใส่ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ผมจะลองวันนี้ผมจะลองก้นด้วย อะไรนะเมื่อกี้นี้บอกว่าจะลองก้นด้วยอะไรนะ จะลองก้นด้วยอะไรนะ วันนี้ผมจะลองก้นด้วยอันนี้ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย วันนี้ผมจะลองก้นด้วย ตัวถ่านนะครับตัวถ่าน เนาะ ตัวถ่าน ตัวถ่านตัวถ่าน ตัวถ่านตัวถ่าน ลองก้นด้วยตัวถ่าน แต่อาจจะละเอียดไปนิดนึงเพื่อนๆอาจจะละเอียดไปนิดนึงมันเป็นเศษถ่านที่อยู่บนก้นสุดยอดคุณธนกิจขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาจจะเป็นถ่านที่แบบว่าละเอียดหน่อยกว่านี้หน่อยก็ได้นะอันนี้มันจะละเอียดไปนิดนึง นะครับ ละเอียดไปนิดนึง เราอาจจะเอาถ่านก้อนใหญ่ๆหน่อยมาบดก็ได้มาทุบให้มันเล็กๆนิดนึงได้ นะครับแต่ว่าทำงานกระถ่านก็อย่างที่ว่าแหละเนาะ ก็อาจจะต้องเลอะนิดนึงเลอะนิดนึงเนาะ เลอะนิดนึงอย่างนี้ก็ได้ ลองกดนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความโปร่งในดินเนาะ เดี๋ยวน้ำก็จะอยู่ข้างล่าง วัสดุปลูกก็จะอยู่ข้างบนเนาะ น้ำที่อยู่ในระบบเพาะนี่เป็นการเพาะระบบปิดนะครับเพื่อนๆ เพาะระบบปิดนะครับเพาะระบบปิด เป็นเพาะเมล็ดระบบปิด ทุบสดๆเลยครับ ทุบกันสดๆเห็นๆเลยครับถ่าน <laughs> ทุบสดๆเห็นๆเลยครับ มันคือถ่านนะครับมันคือถ่านหุงข้าวเรานี่แหละ เนาะเรามีอันไหนเราก็ใช้ไปที่เราสะดวก เนาะไม่ต้องวิ่งไปตลาด เพราะ เวลาน้อย <laughs> ไม่ทัน วันนี้อาจถ้ามีเวลาอาจจะแวะไปสักหน่อย พอดีบางทีเอาไว้ใช้สำหรับ ปลูกบ้างอะไรบ้าง ไอ้พวก วัสดุผสมดินเขาหมดด้วย จะไปดูสักหน่อย ว่าจะสั่งซื้อยกกระสอบ ง่ายดี มีใครสนใจไหมเผื่อเพื่อนๆสนใจ ดินปลูกแคคตัส แน่ แบ่งปันไปให้พวกเราได้ใช้กันบ้าง นะครับ ดินปลูกแคคตัสของผมก็จะใช้ตัว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละเป็นตัว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ตัวไตรโคเดอร์มาในการยับยั้ง โคเดอร์มาในการยับยั้งเชื้อราจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ในเรื่องของการย่อยสลาย วัตถุดิบ วัสดุปลูกที่อยู่ในดินเนาะ ให้พืชก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ง่ายๆเนาะ ใช้ได้ง่ายๆผ่านการย่อยสลายแล้ว นะครับเราเห็นว่าพอใส่วัสดุปลูกไปจะเริ่มแห้งไม่เป็นไรเราเติมได้ ครับต่อไป วัสดุปลูกชิ้นต่อไปที่เราจะใส่นะครับ ที่เราจะใส่ อาจจะใส่ดินสักหน่อยหนึ่ง ไม่ใส่ก็ได้นะดิน ไม่ใส่ก็ได้นะดินผม ก็มีเพาะแบบไม่ใส่ดินก็มี แต่อันนี้ใส่ไปหน่อย นะใส่ไปหน่อย เพื่อให้เขาได้มี ธาตุอาหารของใจหน่อยนึง บางท่านเขาก็ไม่ใส่ผมก็มีเพาะแบบไม่ใส่นะ ตอนนั้นดินหมดพอดี ก็พีทมอสล้วนๆ ได้เหมือนกัน นะพีทมอสล้วนๆก็ได้เหมือนกัน พีทมอสล้วนๆก็ได้นะถ้าเราไม่มีดินปลูก นะครับพีทมอสล้วนๆได้ นะครับ เพราะว่าเล็กๆก็ยังไม่ได้ใช้เยอะ ผมจะใช้ดินประมาณนี้แหละ ก็เป็นดินปลูกแคคตัสทั่วๆไป เนาะ แคคตัสทั่วๆไป ร้อย ตัวต่อมาเป็น ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ถังเช่านะครับไม่ได้ใส่ถังเช่า <laughs> นี่ก็ปลูกถังเช่านี่เพาะเมล็ดใส่ถังเช่าด้วย จะได้งามกันใหญ่ เป็น ปุ๋ย เทอร์โมโคสเนาะเป็นปุ๋ยละลายช้า ก็ ใส่ไปหน่อยใส่ไปหน่อย ใส่ไปหน่อยนึงโอเคประมาณนี้ นะครับ รอบนี้ผมจะไม่ใช้กันแมลง <laughs> ลองดูซิว่า แมลงมาไหมเพราะผมใช้ก็เห็นมีแมลงเดินกันเยอะแยะเลย <laughs> เนาะ ไม่ใช้สตาร์เกิลจี <laughs> ลองดูจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง น่าจะเป็นมาจากในดินอะ ตัวพวกแมลงนะมาจากในดิน ลองดูที่วันนี้ไม่ใส่เกิดอะไรขึ้น นะครับคือไม่ใส่หนึ่งอย่างก็คือตัวสตาร์เกิลจี เผื่อเพื่อนๆไม่มีหาไม่ทันไว้ใส่ตอนหลังเอา ตอนโตแล้ว ตอนที่ เมล็ดงอกแล้วก็ได้ ชิ้นต่อมาที่ผมจะใส่ก็คือ นี่เลย อะไรที่จะใส่เป็นชั้นต่อไป สำหรับการเพาะเมล็ด บอกใบ้ว่าเป็น วัสดุปลูกชิ้นสุดท้ายชั้นสุดท้ายนะครับเพื่อนๆชั้นสุดท้ายสวัสดีคนดูสี่ท่านเนาะ ชิ้นสุดท้ายนี่ก็คือ peat moss ครับเพื่อนๆ peat moss เนาะ เรา peat moss ข้างหน้านิดนึง นะครับเพื่อจะได้ peat moss นี่เขาก็จะมีความร่วนซุยเนาะ แคคตัสเราก็จะได้งอกได้ดีงอกได้ง่ายนะครับบนความเลื่อนซุยตรงนี้แล้วเขาก็มีคุณสมบัติในการที่จะดูด ความชื้นเนาะดูดความชื้นเอาไว้ ช่วยรักษาความชื้นไว้เนาะ ก็จะโรยข้างหน้าเนาะข้างหน้า เรา ร่อนก่อนก็ดีนะ peat moss บางทีก็จะเป็นแบบก้อนๆอย่างเงี้ยแต่ที่ผมไม่มีเวลาได้ร่อน <laughs> แต่เจอเม็ดใหญ่ๆก็บีบี้นิดนะประมาณนี้ ผมจะใช้ peat moss ดูเหมือนจะเยอะกว่าดินด้วยนะ ดินไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ผมใช้มือเพราะผมไม่มีเคมีไงผมก็เลยใช้มือ แต่เพื่อนใช้เคมีเพื่อนก็ต้องระวังนิดนึงก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงเนาะ ใส่ถุงมืออะไรให้เรียบร้อยเนาะ แต่นี้ผมไม่ได้ใช้เคมีผมก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือ หลังจากนั้นทำอะไรต่อดูแล้ว ความชื้นไม่พอใช่ไหมครับเพื่อนๆเพื่อนเห็นไหมครับ ความชื้นไม่พอ ชื้นไม่พอ ยังแห้งอยู่ แห้งอยู่เราก็จัดการ เพิ่มความชื้นด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับของเราผสมน้ำเข้าไป นะครับผสมน้ำเข้าไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ พรมด้านบนไปอีกทีหนึ่งเนาะ ด้านบนไปอีกทีหนึ่ง ถ้าใช้สเปรย์มันก็จะช้าไปนิดนึง ผมใช้นี่เลย เนาะ บัวเลย บัวลดได้อยู่ ค่อยๆลด ค่อยๆลด ดูความชื้นเขาประมาณนึงอย่าถึงจะแฉะเนาะอย่างนี้อาจจะแฉะไปหรือเปล่า เดี๋ยวขอค่อยซึมลงล่างเนาะ ถ้ามันแฉะไปมากแล้วเราก็อาจจะต้องตั้งแบบ อย่าเพิ่งปิดฝา นะครับที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเติมเยอะนั่นแหละคือเพราะเราไม่ได้ กระถางนี้เราไม่ได้เจาะรูเนาะเพราะเราจะเป็นระบบปิด เป็นระบบปิดเนาะ ถ้าเราเห็นมันชื้นมากเราก็เปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยความชื้นได้แล้วเราก็ทำการโรยเมล็ดครับเพื่อนๆวันนี้จะเพาะอะไรดีนี่เยอะแยะเลย ผมว่าจะเพาะอะไรดีนี่ตัวนี้อะไรเนี่ย ตัว Black Window LB 278แล้วกัน หอมเนี่ยหอมไม่เยอะเท่าไหร่ Black Window Black Widow Black Widow สีดำเนาะ ผสมกับ ตัว LB 2178 นี่จะเป็น10น่าจะเป็นตัวต้น13ภูเพราะช่วงนั้นบานพร้อมกันเยอะมาก ต้น13ภูบานเยอะมาก โอเค ดึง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 โรยครับใส่มือตามเคยใส่มือก่อนเนาะแล้วก็เอามาโรย เพราะเราจะได้โรยให้ทั่วๆ ถ้าเราเทไปเลยมันเป็นกระจุกอยู่ที่เดียวเนาะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะน้อยกะจะโรยสองอย่างที่ไหนได้เยอะเหมือนกันพอโรยแล้ว พอโรยไปแล้ว เริ่มหนาแน่น <laughs> เริ่มหนาแน่นเยอะเหมือนกัน Black Window Black Widow ถือฝักเนาะอันนี้ Black Widow ถือฝักแล้วก็ตัว LB 2178เป็นเกสรเนาะ แล้วเราผสมเราก็ต้องเขียนเอาไว้จะรู้ว่าใครถือใครเป็นแม่ใครเป็นพ่อเนาะ ของสำหรับผมนะก็จะเขียน ตัวที่เป็นถือฝักไว้ข้างหน้านะครับสำหรับผมเน้นสำหรับผมเนาะ สำหรับที่นี่นะครับ ตัวท้าย คูณด้วยอะไรก็จะเป็นตัวที่เป็นเกสรเนาะ แล้วเราก็จะรู้ของเราว่าอ๋ออันนี้เป็นตัวถือฝักอ๋ออันนี้เป็นตัวเก็บเกสร คือเราทำเป็น standard เราไว้ เนาะแต่ละที่เขาทำเหมือนกันเนาะ แต่ผมก็อาจจะจำไม่ได้ก็ได้แต่ คือณตรงนี้ผมจะใช้แบบนี้ หลังจากนั้นก็ปิดครับผม ปิดเลย นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันชื้นมากก็ปล่อยให้ความชื้นมันออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยปิดก็ได้ นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการติดสติกเกอร์ไว้นิดนึงนะ หรือมี tag ก็ติด tag ไว้นิดนึงว่าเราเพาะอะไรวันไหนเนาะอันนี้เป็นเมื่อกี้บอกเป็น Black Widow คูณกับ LB นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย27แล้วใช่ป่ะ เนาะ เขียนไว้หน่อย เขียนไว้หน่อยให้เรารู้เนาะ7แล้ว เขียนไว้หน่อยเขียนไว้หน่อยเพื่อให้เรารู้ว่าเราเพาะอะไรไว้ นะครับ เพาะ Black Widow นะครับอันนี้ ก็จะเป็นนี่ติดไว้ Black Widow เพาะเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ อ่ะ อีกสัก3วัน ถึง4วันเรามาอัปเดตกันเนาะเรามาอัปเดตตัวนี้กัน นะครับเพื่อนๆนี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพระเอกของเรา <laughs> โอเค วันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนเนาะ